หลาคนสวย
เสียงคือคุ้นๆล่ะ
แม่อยู่บ่
เสียงมันคือคุ้นๆล่ะ ปง
อยู่บ่
ปง มันแม่นบ่ล่ะปง
อ้าว แม่นอยู่จ้ะ ปง
เห็นอยู่บ่ เห็นฮ่องปงบ่ลูก
ฮ่องปงบ่แม่
บ่เห็นเด้อจ้า
บ่เห็นเด้อแม่
มีแต่อีปง
แม่น เมื่อไหร่ว่าแม่ขี่มอไซค์บึนๆ ไปทางพุ้นติแม่ อีปงน่ะ แม่น ไปทางพุ้นละแม่
สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้ นี่แม่อีโปะ บ่ให้กินน้ำหนี
จักหน่อยก็ได้
บ่ บ่ หนี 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 โอ้ย หนีทุกคน หนี หนี
นั่งเป็นมึงเว้าพื้นผู้ชายหญิง
บ่ ห้วย น้ำก็บาปดี นี่มาใกล้ เหนียวตึงๆ อยู่ ไป มาเลยจ้าพี่น้องจ๋า มากินก้อยนำกันจ้า มากินอีปงมื้อนี้
จ้า
ปง แซ่บของแท้ มันเป็นตาย้านแท้ กินปง รสปงรส รสดีว่ะ ใช่ไหม
แซ่บ
แบบ ประหยัดนะคะ ประหยัดแก่ข้าวค่ะ มาปง เลิศ เดี๋ยง อย่าฟ้าว มันก็กีบเนี่ยตีมือนี่ เออ เขาสิว่า เออ นั่นแหละ เลิศ มันคือภาษาขนปง มาค่ะ กินนำกันค่ะ อยากกินคำใหญ่เป็นสาวเป็นนาง ปง คำน้อยๆ เออ เนาะ อย่าดูดนิ้ว เออ
มึงดีดกูเว้ย
กูบอกมึงดีดดอก กูบอกบ่มักมึงเด้ อยากกินคำใหญ่
กูมามื้อเดียวก็ว่าแต่กูเนาะ
บ่ เป็นสาวเป็นนาง
มึงมามื้อแรก
อย่ากินคำใหญ่ ยอด คำน้อยๆ กูว่าสิตื่นหยังดอก ว่าหยัง <laughs> อีปอง ว่าหยัง ฮะ
บ่มีหยังดอก
ก็บอกกูนำแนวว่างัวหยัง คือหัวนำ
แซ่บ
งัวเจ้าของเหมือนไหน
แซ่บก้อย
หานั่งกลับบ้านถึงบ่บัดนี้ ผมพาแม่ร้อนมึงกลับดีๆ เด้อมึงเด้อ
แม่ร้อนด่าแท้เมื่อนี้
บอกแม่ร้อนนี่เด้อ ว่าการมางานบางที อยากกินคำใหญ่ ทำเป็นหนัง โอ้โห กูยานมึงเดือปง กูยานเนี่ยเป็นแบบนี้ มึงจะกินกูเด้อ โอ้มึงนี่มันดื้อเงียบอีหลี
ว่ากูหลาย
มึงมุมลึกอย่างเดียวเลย
กูบ่ค่อยเว้าเนาะ
บักแดงกินเนี่ย
เป็ด เป็ด อุ้ยพ่อกูบ่าวมาแม่เป็ด
บอกอยากกูแบบมึงกินลำนี้
เป็ดฟังกูก่อนเป็ดเป็ดพ่อบ่าวมา คุยกับกูก่อนจะฟัง
มึงหลังแล้วบ่
ล่างนี่ อีหลี กูก็กินแต่ก้อยเนาะก้อยเนื้อเนาะ
บ่มึงกินลำนี้
เป็นจังไหนโป่งฝีมือมันน่ะ
อีโป่งเบยปากกันไม่เลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่โป่ง อย่าฟ้าวฟังกูก่อนแม่โป่งแหม เป็นจังไหนมันก้อยน่ะมันดีบ่มันขมเนาะอำลำบ่ล่ะ นั่นบ่มื้อแลงเด้อมื้อแลงหมอลำบ้านหัวนาเด้อมื้อแลงเด้อ
นี่อีโป่งนี่แม่ อีโป่ง
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกนั่งอยู่นี่ละฟังสู ฟ้าวกินที่ล่ะเบิ่งอุ้ยกินเอา
ยัดค่ะ
ไปบ่มื้อแลงนะ
บ่
แต่ละคนเนาะสูเนาะกินนะป๊าด
กำแพง โอ้ คือปากอ้าปากกว้างเลยอีโป่ง
เป็ด
กวงหยานมึงเนาะ
กินทันบ่ล่ะเป็ด
อยู่บ้านมันเนี่ย เฮ้ย อย่าหัวเด้อ อย่ามันหัวมึง โอ้ มึงอย่าเด็กกูอยากมึงเลยปง เฮ้ย ผู้หญิงอย่างนั้นเป็นตาหยาด มางามทำกูทำ
เอากินกับเพื่อนเบิ่งน่ะกินแบบไหนนะ
เดี๋ยวทำไง
คำน้อยๆ เอาเบิ่งหน่อยเบิ่ง
สมหัวแมงวันนี่เนาะกินกันดีเนาะน่าก็น้อยโพด
เนี่ย
มันก็บ่พอดำพอดี
ว่าแต่กันเนาะ
มึงหยอกก็ซื้อดอกกินโลดกินโลดอยู่
ฝากด้วยพี่น้อง มันเปลี่ยนไปแล้ว ฮ่องกงจากของแท้ค่ะมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
เป็ดเสียงใหญ่โพด
เปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อีปง
ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆนะค่ะ
กูหยาดมึงเด้อ
ลืมลืม
ต่อไปพี่น้องช่องเธอเขามาดีบ่ตกใจกับหญิงช่องนี้นะ
บ่มึงกินซ้ำหรอก
กูบ่กินบ่ได้ซีเรียสดอกอะ
กูยาเลยนะมึงละ
แรงบ่กินก้อยแบบนี้ดอกก้อยก้อยกูบอกไป
สาวๆแก่นี่อย่างนะ
กินก้อยก้อยครับโอ้ย
ลืมก้อยค่ะ
มาแม่หน่อยมาแม่
เก็บเสียงด้วยแม่
เราไปกินมาหน่อย
โอ้ยจักบาทนะอาหาร
มาแม่
โอ้ขออนุญาตด้วยลบเลยอีกลบ ลบลบ
อ๋อกูเห็นแต่ท้องผู้อื่นก็ไม่ได้เกิดแต่กับกูเนี่ยแหละท้องกูเต็มอายะอยู่ ว่ามันเฮ็ดปวกอ๋อ อีหน่อยก็ไม่ได้ใส่อีหน่อย
โอ้ยหนูย่างมาแถวนี้เห็นดอกน้องแซวๆก็เลยโอ้ยมาเบิ่งกันนะ
กินข้าวมันใหญ่เลยโอ้ย
ใจเย็นค่ะแม่
ความเป็นหญิงไว้ครับ
น้องสาวเจ้าพี่น้องเอา พุทธเจชาแนล อัน คนขี่ลายๆเนี่ยกับอีปง
อืม
ฮองปงแซ่บของแท้ค่ะ
อืมแซ่บจังเลยเนาะ
อีปงมันงามงามเนาะมันเป็นตากนี่
เอื้อยเจ้าคือว่าปากบ่เว้านั่นยิ้มอยู่ ยุ่มยุ่มยุ่มอยู่
บ่อยเบา
อ๋อโอ้ขอเข้าใจด้วยใช่ก่อนเอาอาย เอื้อย
เสียงเป็นหญิงเรียบร้อยแล้ว
อร่อยมากเลย
อืมแต่ก็
แซ่บครับ
ขอบคุณค่ะแม่
อ่า
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เลิศค่ะมา อืม
แม่ไปใส่ก้อนเหล้า
หลาก็สวย
เสียงคือคุณล่ะ
แม่อยู่บ่
เสียงมันคือคุณล่ะปง
อยู่บ่
ปงมันแม่นบ่ล่ะปง
อ้าวแมนอยู่จ้ะช่วง
เห็นอยู่บ่เห็นห้องฟงบ่ลูก
ห้องปงบ่แม่
มาเห็นได้จ้า
ไม่เห็นได้แม่
มีแต่อีปอง
แม่นว่าไหนว่าแม่ขี่มอเตอร์ไซค์บึนๆไปทางพุทธิแม่ไอ้ปงน่ะ แม่นไปทางพุทธละแม่